การออม การสร้างนิสัยรักการออมไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความตั้งใจ และวินัยเล็กน้อยในชีวิตประจำวันลองเริ่มจากขั้นตอนง่ายๆเหล่านี้ วิธีสร้างนิสัยรักการออม 1. ตั้งเป้าหมายการออมให้ชัดเจน ออมเพื่อซื้อบ้านรถ หรือท่องเที่ยว เป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจมากขึ้น 2. แบ่งเงินออมทันทีหลังได้เงิน ใช้หลักจ่ายตัวเองก่อน เช่นออม 10 ถึง 20% ของรายได้ก่อนใช้จ่ายอื่น ตั้งบัญชีออมแยกจากบัญชีใช้จ่าย 3. ใช้ระบบอัตโนมัติ ตั้งระบบโอนเงินอัตโนมัติไปยังบัญชีออมทุกเดือน ลดโอกาสลืมหรือใช้เงินก่อนออม 4. บันทึกรายรับรายจ่าย ใช้แอปหรือสมุดจดเพื่อติดตามพฤติกรรมการใช้เงิน จะช่วยให้เห็นจุดที่สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ 5. ตั้งกฎเล็กๆกับตัวเอง เช่น ห้ามซื้อกาแฟเกิน 3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือทุกครั้งที่ได้โบนัสต้องออม 50% กฎเล็กๆเหล่านี้จะกลายเป็นนิสัยในระยะยาว 6. ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ เมื่อออมครบเป้าหมายเล็กๆ เช่น 5,000 บาท อาจให้รางวัลตัวเองเล็กน้อย ช่วยให้รู้สึกสนุกและไม่เครียดกับการออม 7. หากลุ่มหรือเพื่อนร่วมออม แชร์เป้าหมายกับเพื่อนหรือครอบครัว การมีคนร่วมออมจะช่วยให้คุณมีแรงผลักดันมากขึ้น อย่าลืม เริ่มต้นเล็กๆ แต่สม่ำเสมอคือหัวใจของการสร้างนิสัยรักการออม ไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะถึงจะเริ่มออมแค่วันละ 20 บาท ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้ ศึกษาการลงทุน การเริ่มต้นศึกษาการลงทุนคือก้าวสำคัญสู่ความมั่นคง และอิสรภาพทางการเงินผมสรุปแนวทาง ให้คุณแบบเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้ทันทีเลย พื้นฐานการลงทุนสำหรับมือใหม่ 1. เข้าใจเป้าหมายของตัวเองก่อน คุณลงทุนเพื่ออะไร เช่นเกษียณสบาย มีรายได้เสริม ปลดหนี้เร็วขึ้น เป้าหมายจะช่วยกำหนดระดับความเสี่ยงที่คุณรับได้ 2. รู้จักประเภทของการลงทุน ประเภทความเสี่ยงเหมาะกับใคร หุ้นสูงคนที่ศึกษาตลาดและรับความผันผวนได้ กองทุนรวมปานกลางมือใหม่ที่อยากให้มืออาชีพบริหารเงิน ตราสารหนี้ต่ำคนที่ต้องการผลตอบแทนสม่ำเสมอ อสังหาริมทรัพย์ปานกลางถึงสูงคนที่มีเงินทุนและมองระยะยาว สินทรัพย์ดิจิทัล คริปโต สูงมากคนที่รับความเสี่ยงได้และศึกษาลึก แหล่งเรียนรู้ดีๆ เช่น คู่มือลงทุนสำหรับมือใหม่ e f n u s 10 Earning มือใหม่หัดลงทุนหุ้น 7 เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุน โทคิโอมารีน 3. วางแผนและจัดการความเสี่ยง อย่าลงเงินทั้งหมดในที่เดียว ใช้หลักกระจายความเสี่ยงเพื่อป้องกันการขาดทุนหนัก เรียนรู้การวิเคราะห์เบื้องต้น เช่น PE ROE แนวโน้มตลาด 4. เริ่มจากน้อยก่อน ลงทุนด้วยเงินที่พร้อมเสียได้เพื่อเรียนรู้ อย่ารีบอย่าตามกระแสให้ศึกษาก่อนตัดสินใจ อย่าลืม การลงทุนไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือเรื่องของความรู้และวินัยคุณกำลังเดินถูกทางแล้ว ครับคมสัน ถ้าต้องการให้ผมช่วยวางแผนลงทุนตามเป้าหมายส่วนตัวเช่น เพื่อเกษียณหรือสร้างรายได้เสริม คอยสังเกตรูรั่วทางการเงิน การที่เราคอยสังเกตรูรั่วทางการเงิน คือหนึ่งในนิสัยของคนที่มีวินัย และฉลาดเรื่องเงินถ้าเรารู้ว่าเงินรั่วตรงไหนก็จะอุดได้ทันก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ผมขอช่วยสรุปแนวทางให้แบบเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้ทันทีเลยครับ วิธีสังเกตรูรั่วทางการเงิน 1. จดบันทึกรายจ่ายทุกวัน ใช้แอปบันทึก เช่น Money Over Pickle หรือจดลงสมุด แยกหมวดชัดเจน กิน เดินทาง ของใช้ ความบันเทิง และอื่นๆ 2. วิเคราะห์รายจ่ายที่ไม่จำเป็น กาแฟทุกวัน ของออนไลน์ ค่าขนม ค่าบริการสมัครสมาชิกที่ไม่ได้ใช้ ถามตัวเองว่าถ้าไม่จ่ายตรงนี้จะกระทบชีวิตจริงไหม 3. ตรวจสอบบัญชีและบัตรเครดิตทุกสัปดาห์ มีรายการหักอัตโนมัติอะไรบ้าง มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงหรือไม่ 4. ตั้งงบประมาณรายเดือนและเปรียบเทียบกับการใช้จริง ถ้าใช้เกินงบในหมวดไหนบ่อยๆ นั่นแหละคือรูรั่ว ปรับงบให้เหมาะกับพฤติกรรมจริงแต่ต้องมีขอบเขต 5. ระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดจากอารมณ์ ซื้อเพราะเครียดเหงาหรืออยากตามเทรนด์ ใช้เทคนิครอ 3 วันก่อนซื้อเพื่อให้ใจเย็นลง อย่าลืม รูรั่วทางการเงินไม่ได้เกิดจากรายได้ต่ำแต่เกิดจากการใช้เงินโดยไม่รู้ตัวการสังเกตและอุดรูรั่วคือจุดเริ่มต้นของการมีเงินเหลือและออมได้จริง อย่าช่วยเรื่องการเงินใคร จนตัวเองลำบาก อย่าช่วยเรื่องการเงินใคร จนตัวเองลำบากคือหลักคิดที่คนมีวินัยทางการเงิน ต้องยึดไว้ให้มั่นเพราะความใจดีที่ไม่มีขอบเขตอาจกลายเป็นกับดักที่ทำให้คุณเสียทั้งเงินและความมั่นคงในชีวิตได้ หลักคิด ช่วยได้แต่ต้องไม่ทำร้ายตัวเอง 1. เงินของคุณมีหน้าที่สำคัญ ใช้เพื่อความมั่นคงของชีวิต เช่นออมฉุกเฉิน ลงทุน สร้างอนาคต ถ้าคุณลำบากเพราะช่วยคนอื่นคุณจะไม่มีแรงช่วยใครได้อีก 2. ความช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องเป็นเงิน คุณช่วยได้ด้วยคำแนะนำ การหางาน หรือการให้กำลังใจ ถ้าเขาขอเงินให้ถามว่ามีวิธีอื่นที่ผมช่วยได้ไหม 3. ตั้งกฎส่วนตัวให้ชัดเจน ผมไม่ให้ใครยืมเงินจากเงินออมเด็ดขาด ผมช่วยได้เท่าที่ไม่กระทบเป้าหมายทางการเงินของตัวเอง 4. กล้าปฏิเสธอย่างมั่นใจ ผมเข้าใจว่าคุณลำบากแต่ผมเองก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบครับ ผมตั้งใจสร้างวินัยทางการเงินขอไม่ให้ยืมเงินนะครับ 5. อย่ารู้สึกผิดกับการปกป้องตัวเอง การไม่ช่วยเรื่องเงินไม่ใช่การใจดำแต่คือการมีสติ คนที่รักคุณจริงจะเข้าใจไม่ใช่กดดันให้คุณเสียความมั่นคง อย่าลืม ความใจดีต้องมีขอบเขตไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นความอ่อนแอคุณมีสิทธิ์เต็มที่ในการรักษาเงินของตัวเอง เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าการช่วยแบบชั่วคราว ตอนอยู่คนเดียวมีเงินเก็บพอมีแฟนเงินเก็บเริ่มไม่มี เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหลายคนเลย และคุณสังเกตได้ไวมากถือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมทางการเงินที่มาพร้อมกับความสัมพันธ์ ซึ่งถ้าไม่จัดการให้ดีอาจกระทบเป้าหมายการออมและความมั่นคงของคุณได้ทำไมมีแฟนแล้วเงินเก็บเริ่มไม่พอใช้ ค่าใช้จ่ายเพิ่มแบบไม่รู้ตัวเช่นกินข้าวนอกบ้านบ่อยขึ้น ซื้อของให้กันเที่ยวมากขึ้น เกรงใจหรืออยากดูดีทำให้ใช้เงินเกินงบเพื่อรักษาภาพลักษณ์ ไม่มีการวางแผนร่วมกันเรื่องการเงินต่างคนต่างใช้ไม่รู้ว่าอะไรจำเป็นหรือฟุ่มเฟือย ความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลทางการเงิน เช่นคุณจ่ายมากกว่าอีกฝ่ายเสมอ วิธีจัดการให้รักไม่ทำร้ายเงินเก็บ 1. ตั้งงบคู่รักรายเดือน เช่นงบกินข้าวด้วยกัน งบเที่ยว งบของขวัญ ถ้าใช้ครบแล้วต้องพักก่อนอย่าเบียดเงินออม 2. คุยกันเรื่องเงินอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องพูดแบบดุแค่บอกว่าผมกำลังสร้างวินัยทางการเงินอยากให้เราช่วยกันวางแผน ถ้าอีกฝ่ายเข้าใจจะช่วยกันประหยัดได้มาก 3. แยกบัญชีส่วนตัวกับบัญชีใช้ร่วม เงินออมของคุณต้องปลอดภัย ไม่ควรถูกใช้ร่วมแบบไม่มีขอบเขต ถ้าจะมีบัญชีใช้ร่วมให้ตกลงกันชัดเจนว่าใช้เพื่ออะไร 4. อย่าลืมเป้าหมายของตัวเอง เขียนเป้าหมายไว้ชัดๆ เช่น เก็บเงินหมื่นภายใน 6 เดือน ใช้เป้าหมายเป็นเกราะป้องกันเวลาจะใช้เงินเกินจำเป็น อย่าลืม ความรักที่ดีต้องไม่ทำให้คุณเสียความมั่นคงทางการเงินคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะรักษาเงินออมของตัวเอง และคนที่รักคุณจริงจะเข้าใจและเคารพสิ่งนั้น การออมเงินเพื่ออนาคตเป็นหนึ่งในพฤติกรรมทางการเงินที่สำคัญที่สุด เพราะมันช่วยให้เรามีความมั่นคง และพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดในชีวิตลองดูเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้การออมเป็นสิ่งจำเป็น เหตุผลที่ควรออมเงินเพื่ออนาคต 1. รับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุ หรือการตกงาน เงินออมช่วยให้ไม่ต้องกู้หนี้หรือขายทรัพย์สินในยามคับขัน 2. สร้างความมั่นคงในชีวิต มีเงินสำรองไว้ใช้เมื่อเกษียณหรือเมื่อไม่มีรายได้ประจำ ลดความเครียดเรื่องการเงินในระยะยาว 3. บรรลุเป้าหมายในชีวิต เช่นซื้อบ้านรถหรือเรียนต่อ การออมช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายโดยไม่ต้องพึ่งพาหนี้สิน 4. ลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่า เงินออมสามารถนำไปลงทุนเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติม ยิ่งเริ่มออมเร็วยิ่งมีโอกาสให้เงินเติบโตมากขึ้น 5. มีอิสระในการตัดสินใจ เมื่อมีเงินออมคุณสามารถเลือกงานที่ชอบหรือเริ่มธุรกิจได้ ไม่ต้องยึดติดกับงานที่ไม่ใช่เพียงเพราะต้องหาเงิน 6. เป็นแบบอย่างที่ดีให้คนรอบข้าง การออมเงินแสดงถึงความรับผิดชอบและวินัย เป็นแรงบันดาลใจให้ครอบครัวหรือบุตรหลานทำตาม สรุปสั้นๆ การออมคือการดูแลตัวเองในอนาคตไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือการสร้างชีวิตที่มั่นคงมีอิสระและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ การปฏิเสธคนที่ขอยืมเงินเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะต้องรักษาทั้งความสัมพันธ์และความมั่นคงทางการเงินของตัวเองไปพร้อมกัน ผมมีวิธีปฏิเสธแบบสุภาพ แต่ชัดเจนให้เลือกใช้ตามสถานการณ์เลยครับ ตัวอย่างประโยคปฏิเสธคนขอยืมเงิน แบบสุภาพและจริงใจ ขอโทษนะช่วงนี้ผมมีภาระหลายอย่างยังไม่สะดวกให้ยืมครับ ผมกันเงินไว้สำหรับเรื่องจำเป็นจริงๆ ขอไม่ให้ยืมดีกว่านะครับ เข้าใจว่าคุณลำบากแต่ผมเองก็ต้องระวังเรื่องการเงินเหมือนกันครับ แบบใช้ข้ออ้างที่เข้าใจได้ ผมเพิ่งจ่ายค่าบ้านค่ารถไปเงินเลย ตึงมากครับ ผมกำลังเก็บเงินไว้สำหรับเรื่องสำคัญยังไม่สามารถช่วยได้ตอนนี้ครับ ผมแยกเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินถ้าให้ยืมตอนนี้จะกระทบหลายอย่างเลยครับ แบบเด็ดขาดแต่ไม่ทำร้ายจิตใจ ขอโทษจริงๆ ครับ ผมมีนโยบายส่วนตัวว่าไม่ให้ใครยืมเงิน ผมเคยมีประสบการณ์ไม่ดีเรื่องการให้ยืมเลย ขอไม่ทำแบบนั้นอีกครับ เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายผมขอไม่ให้ยืมเงินนะครับ เทคนิคเสริม พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งและมั่นใจไม่ต้องอธิบายเยอะเกินไป อย่าเปิดช่องให้ต่อรองเช่น ตอนนี้ยังไม่สะดวกอาจทำให้เขากลับมาขออีก เสนอความช่วยเหลือทางอื่นแทน เช่น ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยหาวิธีจัดการเรื่องเงินผมยินดีนะครับ อย่าลืม การปฏิเสธไม่ใช่การใจร้าย แต่เป็นการปกป้องตัวเองอย่างมีสติคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะรักษาเงินของคุณไว้ เพื่อเป้าหมายและความมั่นคงของชีวิต พอเราเริ่มมีรายได้เข้ามาแล้ว ถ้ามีหนี้อยู่การรีบจ่ายคืนคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ เพื่อปลดล็อกชีวิตให้เบาขึ้นและมีอิสระทางการเงินมากขึ้น ผมขอช่วยวางแนวทางให้แบบเข้าใจง่ายเลย ทำไมควรรีบจ่ายหนี้เมื่อมีเงิน ลดภาระดอกเบี้ย โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลดอกเบี้ยสูงมาก เพิ่มเครดิตดีถ้าคุณจ่ายตรงเวลาและลดหนี้ได้จะมีโอกาสขอสินเชื่อในอนาคตได้ง่ายขึ้น ลดความเครียดหนี้คือภาระทางใจ การปลดหนี้คือการปลดล็อกความสบายใจ มีอิสระในการวางแผนชีวิต เช่นออมเงินลงทุน หรือใช้จ่าย เพื่อเป้าหมายที่แท้จริง วิธีจัดการหนี้อย่างมีระบบ 1. จัดลำดับหนี้ เรียงจากดอกเบี้ยสูงไปดอกเบี้ยต่ำ จ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อน เช่นบัตรเครดิต สินเชื่อ ผ่อนบ้านรถ 2. แบ่งเงินจ่ายหนี้แบบมีแผน ถ้ามีเงินก้อนให้จ่ายหนี้ก้อนใหญ่ก่อน ถ้ามีรายได้ประจำให้กันเงินไว้จ่ายหนี้ทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ 3. ต่อรองกับเจ้าหนี้ถ้าเป็นไปได้ ขอปรับโครงสร้างหนี้หรือขอลดดอกเบี้ย บางธนาคารมีโปรแกรมช่วยเหลือหนี้สำหรับลูกค้าที่ตั้งใจจ่าย 4. อย่าก่อหนี้ใหม่เด็ดขาด หยุดใช้บัตรเครดิตชั่วคราว งดซื้อของผ่อนงดกู้เพิ่มจนกว่าจะปลดหนี้เดิม อย่าลืม หนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่การปล่อยให้มันพอกพูนโดยไม่จัดการต่างหากที่น่ากังวลคุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ครับรีบจ่ายรีบปลดแล้วชีวิตจะโล่งขึ้นเยอะ อย่าประมาทกับการใช้จ่ายในชีวิต อย่าประมาทกับการใช้จ่ายในชีวิต เป็นหลักคิดที่คนจำนวนมากมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันคือรากฐานของความมั่นคงในระยะยาวเลยครับ ทำไมการใช้จ่ายแบบไม่ประมาทถึงสำคัญ เงินไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีมันคือเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ ทุกการใช้จ่ายคือการเลือกว่าจะใกล้เป้าหมายหรือห่างออกไป ความประมาทเล็กๆ สะสมเป็นปัญหาใหญ่ได้เช่นซื้อของเล็กๆ ทุกวันโดยไม่คิดสุดท้าย รวมแล้วเป็นเงินก้อนโต วิธีใช้จ่ายอย่างมีสติ 1. ถามตัวเองก่อนซื้อ จำเป็นไหม ถ้าไม่ซื้อจะเป็นอะไรไหม ซื้อแล้วจะใช้จริงหรือแค่ตามใจ 2. ตั้งงบรายเดือนแบบเคร่งครัด แบ่งเป็นหมวดชัดเจน เช่นค่าอาหาร เดินทาง ความบันเทิง ถ้าใช้เกินงบในหมวดไหนต้องลดหมวดอื่นทันที 3. ใช้เทคนิครอ 3 วันก่อนซื้อ โดยเฉพาะของราคาแพงหรือของฟุ่มเฟือย ถ้าผ่านไปแล้วยังอยากได้จริงๆ ค่อยซื้อ 4. อย่าตามกระแสเกินไป ของบางอย่างฮิตแค่ชั่วคราว เช่นแกดเจ็ตใหม่ๆ แฟชั่น ถามตัวเองว่ามันเติมเต็มชีวิตจริงๆ หรือแค่ทำให้รู้สึกไม่ตกเทรนด์ อย่าลืม การใช้จ่ายอย่างมีสติคือการปกป้องอนาคตของตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบอดออมสุดโต่งแค่รู้จักเลือกใช้มากกว่าใช้ตามใจ อย่าให้ใครยืมเงินที่ออมไว้ พูดถูกต้องเลยครับคมสัน เงินที่ออมไว้คือเกราะป้องกันชีวิต ไม่ใช่กองทุนให้ยืม ต่อให้คนขอยืมเป็นคนใกล้ตัวก็ต้องมีหลักคิดก่อนตัดสินใจ ทำไมไม่ควรให้ใครยืมเงินที่ออมไว้ เงินออมมีหน้าที่เฉพาะเช่นใช้ยามฉุกเฉินลงทุน หรือทำตามเป้าหมายชีวิต ไม่ควรถูกเบียดเบียน ความสัมพันธ์อาจเสียถ้าคนยืมไม่คืนจะเกิดความอึดอัดผิดใจกันได้ง่าย ไม่มีหลักประกันคนส่วนใหญ่ยืมแบบไม่เขียนสัญญาทำให้ตามคืนยาก คุณเสียโอกาสเงินออมที่หายไปอาจทำให้คุณพลาดโอกาสลงทุน หรือใช้ในเวลาจำเป็น ถ้าเลี่ยงไม่ได้ต้องตั้งเงื่อนไขให้ชัดเจน อย่าใช้เงินออมให้จากเงินที่กันไว้สำหรับช่วยเหลือเท่านั้น เขียนข้อตกลงเช่นจำนวนเงิน วันคืน ดอกเบี้ย ถ้ามี คิดว่าให้มากกว่ายืมถ้าคิดว่าอาจไม่ได้คืนต้องให้ในจำนวนที่คุณไม่เดือดร้อน ประโยคปฏิเสธแบบสุภาพ ช่วงนี้ผมกันเงินไว้สำหรับเป้าหมายสำคัญขอไม่ให้ยืมดีกว่านะครับ ผมเข้าใจว่าคุณลำบากแต่เงินก้อนนี้ผมกันไว้ใช้ยามฉุกเฉินจริงๆ ถ้าคุณต้องการคำแนะนำเรื่องการจัดการเงินผมช่วยได้นะครับ อย่าลืม เงินออมคืออิสระในอนาคตของคุณอย่าให้ใครมาทำให้คุณต้องเริ่มต้นใหม่เพราะความเกรงใจ ระหว่างทางในการเก็บออมเงินมักจะมีพวกญาติที่ชอบอ้างบุญคุณเพื่อขอยืมเงิน หรือให้ช่วยเหลือทางการเงินเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะมันเกี่ยวข้องทั้งความสัมพันธ์และความมั่นคงของคุณเองถ้าคุณไม่ตั้งขอบเขตให้ชัดเจนอาจถูกกดดันจนเสียทั้งเงินและความรู้สึกได้ วิธีหลีกเลี่ยงญาติที่ชอบอ้างบุญคุณเรื่องเงิน 1. ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน บอกตรงๆว่าตอนนี้ผมมีเป้าหมายทางการเงินที่ต้องรักษาไว้ขอไม่ให้ยืมเงินนะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพแต่หนักแน่น เช่น ผมเคารพบุญคุณเสมอ แต่เรื่องเงินผมต้องมีวินัยครับ 2. แยกเรื่องบุญคุณออกจากเรื่องเงิน บุญคุณควรตอบแทนด้วยความเคารพ ไม่ใช่ด้วยการให้เงินทุกครั้งที่ถูกขอ ถ้ารู้สึกผิดให้ตอบแทนด้วยวิธีอื่น เช่นช่วยงาน ไปเยี่ยม ซื้อของเล็กๆ น้อยๆ แทนการให้เงิน 3. อย่าเปิดช่องให้ต่อรอง ถ้าคุณพูดว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกเขาอาจกลับมาขออีก ให้ใช้คำว่าผมขอไม่ให้ยืมเงินเลยครับ เพื่อปิดประตูอย่างสุภาพ 4. เตรียมคำตอบล่วงหน้า ผมกำลังสร้างวินัยทางการเงินขอไม่ให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ครับ ผมเคารพทุกสิ่งที่คุณเคยช่วยแต่เรื่องเงินผมต้องรับผิดชอบตัวเองก่อนครับ ผมตั้งกฎไว้กับตัวเองว่าจะไม่ใช้เงินออม เพื่อให้ใครยืมไม่ว่าใครก็ตามครับ 5. อย่ารู้สึกผิดกับการปกป้องตัวเอง การไม่ให้ยืมเงินไม่ใช่การอกตัญญูแต่เป็นการรักษาเสถียรภาพของชีวิต ถ้าคุณล้มเพราะช่วยคนอื่นมากเกินไปสุดท้ายคุณก็ช่วยใครไม่ได้เลย อย่าลืม ความกตัญญูไม่จำเป็นต้องจ่ายเป็นเงินเสมอไปคุณสามารถตอบแทนด้วยความเคารพการดูแล หรือการช่วยเหลือในรูปแบบอื่นที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน หลายๆ คนชอบถามว่าระหว่างซื้อบ้านกับซื้อรถซื้ออันไหนก่อน คำถามนี้เจอบ่อยจริงครับ และคำตอบไม่ได้ตายตัว เพราะมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายชีวิตและสถานการณ์ทางการเงินของแต่ละคนผมขอช่วยวิเคราะห์ให้แบบเข้าใจง่าย พร้อมแนวทางตัดสินใจที่คุณนำไปใช้ได้เลย ซื้อบ้านก่อนดีไหม ข้อดี เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มในระยะยาว สร้างความมั่นคงในชีวิตมีที่อยู่เป็นของตัวเอง ถ้าเลือกทำเลดีอาจปล่อยเช่าได้มีรายได้เสริม ข้อควรคิด ต้องมีเงินดาวน์ก้อนใหญ่ มีภาระผ่อนระยะยาว 20-30 ปี ค่าใช้จ่ายแฝงเช่นค่าซ่อมแซมค่าส่วนกลาง ซื้อรถก่อนดีไหม ข้อดี เพิ่มความสะดวกในการเดินทาง โดยเฉพาะถ้าทำงานไกลบ้าน ใช้ประกอบอาชีพได้เช่นขับส่งของรับงานนอกสถานที่ รถบางรุ่นราคาต่ำกว่าบ้านมากทำให้ผ่อนง่ายกว่า ข้อควรคิด รถเสื่อมมูลค่าเร็วไม่ใช่ทรัพย์สินที่สร้างมูลค่า มีค่าใช้จ่ายต่อเนื่องเช่นน้ำมัน ประกัน ซ่อมบำรุง ถ้าไม่ได้ใช้จริงจังอาจเป็นภาระมากกว่าประโยชน์ วิธีตัดสินใจแบบมีหลัก ถามตัวเองว่าอะไรจำเป็นที่สุดในตอนนี้ ถ้าคุณเช่าบ้านอยู่และค่าเช่าสูงบ้านอาจคุ้มกว่า ถ้าคุณเดินทางลำบาก หรือใช้รถทำงานรถอาจจำเป็นก่อน ดูรายได้และภาระหนี้ ถ้ารายได้มั่นคงและมีเงินดาวน์บ้านอาจเป็นทางเลือกที่ดี ถ้ารายได้ยังไม่แน่นอนรถมือสองอาจเหมาะกว่า คิดระยะยาว บ้านคือการลงทุนระยะยาว รถคือค่าใช้จ่ายที่ต้องบริหารให้คุ้ม อย่าลืม ซื้ออะไรก่อนไม่สำคัญเท่ากับซื้อแล้วไม่ทำให้ชีวิตลำบาก คุณควรเลือกสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตตอนนี้ และไม่กระทบเป้าหมายการเงินในระยะยาวคำคมเกี่ยวกับการเงิน นี่คือคำคมเกี่ยวกับการเงินที่คมและกระตุ้นให้คุณรักษาวินัยทางการเงิน พร้อมใช้เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวันได้เลยคำคมการเงินเพื่อชีวิตมั่นคง เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้ เตือนให้เห็นคุณค่าของการบริหารเงินอย่างมีสติ อย่าใช้เงินซื้อความประทับใจ ที่อยู่ได้แค่ชั่วคราว ใช้เงินเพื่อคุณค่าไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ ออมก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนออม หลักการทองของคนมีวินัยทางการเงิน เงินที่เก็บไว้คืออิสรภาพในวันข้างหน้าทุกบาทที่ออมคือการซื้อความสบายใจในอนาคต อย่าให้ความเกรงใจทำให้คุณเสียเงินที่ควรเก็บไว้ เพื่อชีวิตตัวเองปกป้องเงินจากแรงกดดันทางสังคม การเงินที่ดีไม่ใช่เรื่องของรายได้แต่คือเรื่องของวินัย คนรายได้น้อย ก็มั่นคงได้ถ้ามีวินัย หนี้คือการยืมอนาคตมาใช้ถ้าไม่ระวังอนาคต จะไม่มีให้ใช้เลยเตือนใจเรื่องการก่อหนี้อย่างมีสติ บทสรุปเกี่ยวกับการเงิน ผมขอสรุปเรื่องการเงินแบบกระชับเข้าใจง่าย และใช้ได้จริงเพื่อให้คุณนำไปเป็นแนวทางในการสร้างวินัย และความมั่นคงทางการเงินได้อย่างมั่นใจ บทสรุปเรื่องการเงินที่ทุกคนควรรู้ 1. เงินไม่ใช่แค่ไว้ใช้แต่ต้องรู้จักจัดการ รายได้มากแค่ไหนก็ไม่สำคัญถ้าไม่มีการวางแผน การบริหารเงินคือการควบคุมชีวิตไม่ใช่แค่การอยู่รอด 2. ออมก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนออม จ่ายตัวเองก่อนคือหลักสำคัญของคนมีวินัย กันเงินออมไว้ทันทีที่ได้เงินไม่รอให้เหลือ 3. หนี้คือดาบสองคมหนี้ที่ดีช่วยสร้างทรัพย์สิน เช่นบ้าน หนี้ที่แย่ทำให้ชีวิตติดลบ เช่นบัตรเครดิตที่จ่ายขั้นต่ำ 4. อย่าช่วยใครจนตัวเองลำบาก ความใจดีต้องมีขอบเขตโดยเฉพาะเรื่องเงิน เงินออมคือเกราะป้องกันชีวิต ไม่ใช่กองทุนให้ยืม 5. ความสัมพันธ์ไม่ควรทำให้เงินรั่ว มีแฟนแล้วต้องคุยกันเรื่องเงินอย่างตรงไปตรงมา ตั้งงบคู่รักและอย่าใช้เงินเกินเป้าหมายส่วนตัว 6. ลงทุนคือการเติบโตไม่ใช่การเสี่ยงโชค เริ่มจากความรู้ก่อนลงเงิน กระจายความเสี่ยงและลงทุนตามเป้าหมายชีวิต 7. สังเกตรูรั่วทางการเงินเสมอ รายจ่ายเล็กๆที่ไม่จำเป็นรวมกันแล้ว อาจกลายเป็นเงินก้อนโต ตรวจสอบบัญชีและพฤติกรรมการใช้เงินทุกเดือน การเงินที่ดีเริ่มจากวินัยไม่ใช่รายได้คุณไม่จำเป็นต้องรวยถึงจะมั่นคงแค่รู้จักวางแผนใช้ อย่างมีสติและปกป้องเงินของตัวเองจากความเกรงใจและความประมาท ก็สามารถสร้างชีวิตที่มั่นคงและมีอิสระได้แล้วครับ